สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมช่องที่เราจะพาคุณไปพบกับข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับกองทัพไทย รวมถึงเทคโนโลยีทางการทหารที่น่าสนใจจากทั่วโลกหากคุณเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับกองทัพไทย และนวัตกรรมทางทหารที่กำลังเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังถูกจับตามองจากทั่วโลก และถูกใช้งานจริงแล้ว โดยกองทัพปลดแอกประชาชนจีน หรือพอนั่นก็คือ Exoskeleton Gear หรือชุดเกราะเสริมพลังที่จะเปลี่ยนวิธีการฝึก และการปฏิบัติภารกิจของทหารไปอย่างสิ้นเชิงหลายคนอาจสงสัยว่า Exoskeleton Gear คืออะไร และมันทำงานอย่างไรคำอธิบายง่ายๆ คือมันคือโครงสร้างกลไกที่สวมใส่ภายนอกร่างกายของทหาร เพื่อช่วยเพิ่มพลังงานความแข็งแรงและความทนทานในการทำงานร่างกายมนุษย์ปกติมีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นการยกของหนักการเดินทางไกลภายใต้น้ำหนักสัมภาระที่มาก หรือการรักษาสมดุลในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก แต่เมื่อทหารสวมใส่ Exoskeleton Gear ร่างกายของพวกเขาจะถูกเสริมด้วยกลไกที่ช่วยแบ่งเบาภาระลดความเหนื่อยล้า และทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานกว่าเดิม เทคโนโลยีนี้พลาของจีนได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นข่าวภาพทหารจีนในการฝึกที่สวมใส่ชุด Exoskeleton สำหรับการลำเลียงเสบียงบนภูเขาสูง หรือในพื้นที่ที่ยานพาหนะเข้าไม่ถึงจุดเด่น คือมันสามารถช่วยให้ทหารแบกน้ำหนักได้มากถึง แปดสิบ กิโลกรัม โดยที่รู้สึกเหมือนยกเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมเท่านั้นซึ่งต่างจากการแบกสัมภาระด้วยร่างกายเปล่า ต่ออย่างสิ้นเชิงการออกแบบ Exoskeleton Gear ของจีนมีทั้งแบบที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าและแบบที่เป็น Passive ใช้กลไกสปริงและโครงสร้างทางวิศวกรรมเพื่อลดแรงกระแทกและกระจายน้ำหนักสำหรับรุ่นที่ใช้พลังงานไฟฟ้า จะมีแบตเตอรี่ที่ติดตั้งอยู่ด้านหลังและมอเตอร์ไฟฟ้าที่เชื่อมต่อเข้ากับข้อต่อของร่างกาย เช่นสะโพกเข่าและข้อเท้าสิ่งนี้ทำให้ทหารสามารถก้าวเดินในระยะทางไกลขึ้น โดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้ามากนัก อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวขึ้นที่สูงหรือไต่พื้นที่ลาดชันได้ง่ายกว่าเดิมพาใช้ Exoskeleton Gear ในการฝึกเพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพโดยเฉพาะในภารกิจด้านการลำเลียงยุทโธปกรณ์ เช่นกระสุนเสริมอาวุธหนักเครื่องมือ ก่อสร้างสนามรบหรือแม้กระทั่งเวชภัณฑ์ในภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ทหารที่สวมชุดนี้สามารถทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานกว่า โดยไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อหรือข้อต่อ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่กองทัพทั่วโลกต้องเจอเสมอเมื่อเรามองในมุมของการออกแบบจะเห็นได้ว่า Exoskeleton Gear ไม่ได้ใหญ่โตหรือเกะกะเหมือนหุ่นยนต์จากภาพยนตร์แต่กลับมีลักษณะเป็นโครงเหล็กเบา และวัสดุคอมโพสิตที่ติดตั้งเข้ากับแขน ขาและหลังของผู้สวมใส่การดีไซน์ถูกทำให้เข้ากับสรีระมนุษย์มากที่สุด เพื่อไม่รบกวนการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติ และยังสามารถใส่ทับเครื่องแบบทหารปกติได้อีก ด้วยความสวยงามทางวิศวกรรม คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงและความยืดหยุ่น โดยไม่ทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกว่าต้องต่อสู้กับเครื่องจักรที่เขากำลังสวมอยู่นอกจากนี้ Exoskeleton Gear ยังมีระบบอัจฉริยะที่สามารถตรวจวัดชีพจรความดันโลหิต และการเคลื่อนไหวของร่างกายทหารแบบเรียลไทม์ ข้อมูลเหล่านี้สามารถส่งตรงไปยังศูนย์ควบคุม เพื่อช่วยผู้บังคับบัญชาตัดสินใจในการจัดการกำลังพล หากทหารคนใดเริ่มแสดงสัญญาณความเหนื่อยล้า หรือมีปัญหาสุขภาพ ระบบก็จะแจ้งเตือนให้มีการพักหรือเปลี่ยนกำลังทันที ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่า ถ้าประเทศไทยนำ Exoskeleton Gear มาใช้บ้างจะเกิดผลลัพธ์อย่างไร ลองจินตนาการถึงกองทัพบกไทยที่ต้องทำภารกิจในพื้นที่ภูเขาภาคเหนือหรือในป่าดิบชื้นภาคใต้ ที่ซึ่งยานยนต์เข้าถึงยากและทหารต้องแบกสัมภาระจำนวนมาก Exoskeleton Gear จะช่วยลดความเหนื่อยล้า เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนพล และทำให้ทหารสามารถนำอาวุธ และเสบียงไปถึงพื้นที่เป้าหมายได้ทันเวลาสำหรับนาวิกโยธินไทยที่ปฏิบัติภารกิจตามชายฝั่งทะเลและเกาะแก่ง การมี Exoskeleton Gear จะทำให้การลำเลียงอาวุธปืนใหญ่เบาหรือยุทโธปกรณ์หนักไปยังชายฝั่งหรือบนเกาะเล็ก ต่อทำได้สะดวกและปลอดภัยขึ้นยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องขึ้นหาดหรือเคลื่อนกำลังในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโคลนและหาดทราย การเสริมพลังจาก Exoskeleton จะเป็นตัวช่วยสำคัญด้านมนุษยธรรมก็เช่นกันประเทศไทยมักประสบกับภัยพิบัติ เช่นน้ำท่วมดินถล่มหรือพายุการช่วยเหลือผู้ประสบภัยมักต้องลำเลียงสิ่งของจำนวนมากเข้าไปในพื้นที่ทุรกันดาร การมี Exoskeleton Gear จะช่วยให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย และทหารสามารถขนย้ายสิ่งของจำเป็นเช่นอาหารน้ำดื่ม หรือเครื่องปั่นไฟได้มากขึ้นในเวลาเดียวกันลดการสูญเสียเวลา และเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับผู้ประสบภัยอีกหนึ่งประโยชน์ของ Exoskeleton Gear สำหรับทหารไทย คือการลดอัตราการบาดเจ็บเรื้อรังของกำลังพล ปัญหากระดูกสันหลังกล้ามเนื้ออักเสบ หรือข้อเข่าเสื่อมจากการใช้งานหนักติดต่อกันหลายปีเป็นเรื่องจริงที่กองทัพทั่วโลกต้องเผชิญ การมีอุปกรณ์ช่วยเสริมแรงแบบนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานของทหาร และทำให้พวกเขาสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพยาวนานขึ้นแน่นอนว่าการนำ Exoskeleton Gear มาใช้ก็มีข้อท้าทายเช่น ราคาต่อหน่วยที่สูงการต้องบำรุงรักษาแบตเตอรี่และมอเตอร์ รวมถึงความเสี่ยงในการเสียหายหากใช้งานผิดวิธี แต่หากเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้เช่น การเพิ่มขีดความสามารถของกำลังพล การลดความเหนื่อยล้า และการเสริมศักยภาพการปฏิบัติภารกิจแล้ว ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งในมุมมองระยะยาว Exoskeleton Gear อาจไม่ใช่เพียงแค่เครื่องมือช่วยยกของหนัก แต่ยังอาจพัฒนาไปสู่ระบบที่ช่วยเสริมพลังการต่อสู้เช่นการวิ่งเร็วขึ้น กระโดดได้สูงขึ้น หรือแม้กระทั่งเสริมเกราะป้องกันในอนาคตปัจจุบันจีนเองก็กำลังทดลองนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ร่วมกับทหารที่ถือปืนกลหนักหรืออาวุธพิเศษ เพื่อให้สามารถต่อสู้ได้ โดยไม่ถูกจำกัดด้วยข้อจำกัดทางร่างกายดังนั้น หากประเทศไทยสามารถนำ Exoskeleton Gear เข้ามาใช้งานจริง ไม่ว่าจะในรูปแบบการทหารหรือด้าน มนุษยธรรมจะถือเป็นก้าวกระโดดสำคัญที่ช่วยยกระดับความสามารถของกองทัพไทยไปอีกขั้นหนึ่ง นี่ไม่ใช่เพียงแค่อุปกรณ์ใหม่ แต่คือการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเกี่ยวกับสมรรถภาพของทหาร อย่างสิ้นเชิงและนี่ก็คือเรื่องราวของ Exoskeleton Gear เทคโนโลยีใหม่ที่กองทัพจีนกำลังใช้ และเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก หากคุณคิดว่ากองทัพไทยควรนำเทคโนโลยีนี้มาใช้หรือไม่ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับบาท